พวกหอกข้างแคร่ วิธีรับมือและป้องกันภัยที่มองไม่เห็น ภัยที่มองไม่เห็น อันตรายที่ต้องระวัง สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่สตินำทางครับ ในชีวิตการทำงาน หรือแม้กระทั่งในความสัมพันธ์ส่วนตัว บางครั้งภัยอันตรายไม่ได้มาจากศัตรูที่เปิดเผย แต่กลับมาจากคนที่อยู่ใกล้ชิด คนที่เราไว้ใจ หรือคนที่เราคาดไม่ถึง คนเหล่านี้เปรียบเสมือนหอกข้างแคร่ ภัยที่แฝงอยู่ใกล้ตัว พร้อมที่จะทำร้ายเราได้ทุกเมื่อ ในคลิปนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับลักษณะของพวกหอกข้างแคร่ วิธีการสังเกตสัญญาณเตือน และที่สำคัญที่สุด คือวิธีรับมือและป้องกันตัวเอง จากภัยที่มองไม่เห็นเหล่านี้ เพื่อให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างราบรื่นและปลอดภัย เพื่อให้เราได้พิจารณาและทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง พร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นสำรวจโลกของความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนี้ไปพร้อมกันเลยครับ ส่วนที่ หนึ่ง ลักษณะของหอกข้างแคร่ ภัยที่แฝงตัวอยู่ในความคุ้นเคย ก่อนที่เราจะรับมือกับภัยเหล่านี้ได้ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า พวกหอกข้างแคร่มักมีลักษณะอย่างไร และพวกเขาแฝงตัวอยู่ในความสัมพันธ์ของเราได้อย่างไร หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้ที่แสดงความหวังดีอย่างผิดปกติ บางครั้งคนที่ดูเหมือนจะหวังดีกับเรามากจนเกินไป อาจซ่อนเจตนาอื่นแอบแฝงอยู่ การแสดงออกที่มากเกินความจำเป็น การเข้ามาช่วยเหลือในทุกเรื่องโดยที่เราไม่ได้ร้องขอ อาจเป็นสัญญาณของการควบคุม หรือการสร้างสถานการณ์ให้เราต้องพึ่งพาเขา เช่น เพื่อนร่วมงานที่คอยเข้ามาช่วยเหลืองานของเราอยู่เสมอ แต่กลับนำข้อมูลภายในของเราไปพูดในทางที่ไม่ดีลับหลัง หนึ่งจุดสอง ผู้ที่ชอบพูดจาใส่ร้าย หรือยุยงให้เกิดความแตกแยก คนเหล่านี้มักจะสนุกกับการสร้างความขัดแย้งระหว่างบุคคล พวกเขาอาจจะนำเรื่องของเราไปพูดในทางที่ไม่ดีกับคนอื่น หรือนำเรื่องของคนอื่นมาเล่าให้เราฟังในลักษณะที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดและไม่ไว้วางใจกัน เช่น เพื่อนในกลุ่มที่ชอบนำเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนไปเล่าให้คนอื่นฟังอย่างสนุกปาก ทำให้เกิดความระแวงในกลุ่ม หนึ่งจุดสาม ผู้ที่ชอบแสดงความเห็นอกเห็นใจ แต่แฝงด้วยการจับผิด พวกเขาอาจจะเข้ามาปลอบใจหรือให้กำลังใจเราในยามที่เรามีปัญหา แต่ในขณะเดียวกันก็จะคอยสังเกตและจดจำทุกรายละเอียด เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในภายหลัง หรือนำไปวิพากษ์วิจารณ์ลับหลัง เช่น คนที่เข้ามาปลอบใจเราเรื่องความผิดพลาดในการทำงาน แต่กลับนำเรื่องนี้ไปเล่าให้หัวหน้าฟังในลักษณะที่ทำให้เราดูแย่ลง หนึ่งจุดสี่ ผู้ที่ชอบสร้างภาพให้ตัวเองดูดี โดยการลดคุณค่าของผู้อื่น พวกเขาอาจจะพยายามแสดงความสามารถของตัวเองให้โดดเด่นขึ้นมา โดยการพูดถึงข้อเสียหรือความผิดพลาดของคนอื่น เพื่อให้ตัวเองดูดีและน่าเชื่อถือกว่า เช่น เพื่อนร่วมงานที่ชอบพูดถึงความผิดพลาดของเพื่อนคนอื่นในทีม เพื่อให้ผลงานของตัวเองดูดีขึ้นมา ส่วนที่ สอง วิธีสังเกตสัญญาณเตือนภัยจากคนใกล้ตัว การสังเกตพฤติกรรมของคนรอบข้างอย่างมีสติ จะช่วยให้เรามองเห็นสัญญาณเตือนภัยได้เร็วขึ้น สองจุดหนึ่ง สังเกตความสม่ำเสมอของพฤติกรรม พฤติกรรมที่ผิดปกติหรือเปลี่ยนแปลงไปอย่างกระทันหัน อาจเป็นสัญญาณของเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ การสังเกตความสม่ำเสมอของคำพูดและการกระทำจะช่วยให้เราจับสังเกตความผิดปกติได้ คนที่ปกติไม่ค่อยสุงสิงกับเรา แต่กลับเข้ามาตีสนิทและแสดงความหวังดีในช่วงที่เรากำลังมีโครงการสำคัญ สองจุดสอง จับสังเกตความไม่สอดคล้องกันระหว่างคำพูดและการกระทำ บางครั้งสิ่งที่พวกเขาพูดอาจดูดี แต่การกระทำกลับสวนทางกัน ความไม่สอดคล้องกันนี้เป็นสัญญาณที่สำคัญที่เราต้องใส่ใจ คนที่บอกว่าหวังดีกับเรา แต่กลับไม่เคยให้ความช่วยเหลือที่เป็นรูปธรรมเมื่อเราต้องการ สองจุดสาม สังเกตปฏิกิริยาของพวกเขาเมื่อเราประสบความสำเร็จหรือมีปัญหา คนที่มีเจตนาไม่ดี มักจะไม่ยินดีอย่างจริงใจเมื่อเราประสบความสำเร็จ และอาจแสดงความสมน้ำหน้าหรือซ้ำเติมเมื่อเรามีปัญหา เพื่อนร่วมงานที่แสดงความยินดีกับความสำเร็จของเราอย่างไม่จริงใจ หรือแอบยิ้มเยาะเมื่อเราทำผิดพลาด สองจุดสี่ ฟังเสียงจากคนรอบข้างและสัญชาตญาณของตัวเอง บางครั้งคนอื่นอาจจะมองเห็นพฤติกรรมที่ไม่ดีของคนใกล้ตัวเราได้ชัดเจนกว่าตัวเราเอง การเปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากคนที่เราไว้ใจจึงสำคัญ นอกจากนี้อย่าละเลยสัญชาตญาณของตัวเอง หากรู้สึกไม่สบายใจกับใครบางคนโดยไม่มีเหตุผล นั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนภัย ส่วนที่ สาม วิธีรับมือและป้องกันตัวเองจากพวกหอกข้างแคร่ เมื่อเราตระหนักถึงภัยที่แฝงอยู่แล้ว การมีกลยุทธ์ในการรับมือและป้องกันตัวเองจึงเป็นสิ่งสำคัญ สามจุดหนึ่ง สร้างขอบเขตที่ชัดเจนในความสัมพันธ์ การกำหนดขอบเขตจะช่วยป้องกันไม่ให้คนอื่นเข้ามาแทรกแซงหรือใช้ประโยชน์จากเรามากเกินไป เราต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธอย่างสุภาพ และรักษาระยะห่างที่เหมาะสม การไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัว หรือเรื่องงานที่สำคัญให้กับคนที่เรารู้สึกไม่ไว้วางใจ สามจุดสอง รักษาความเป็นส่วนตัวและระมัดระวังในการเปิดเผยข้อมูล ข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลทางการเงิน หรือข้อมูลความลับขององค์กร เป็นสิ่งที่ต้องเก็บรักษาไว้อย่างดี การเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ให้กับคนที่ไว้ใจไม่ได้ อาจนำมาซึ่งปัญหาในภายหลัง การไม่โพสต์ข้อมูลส่วนตัวมากเกินไปบนโซเชียลมีเดีย หรือการไม่เล่าเรื่องภายในบริษัทให้คนนอกฟัง สามจุดสาม สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่เราไว้วางใจได้ การมีกลุ่มคนที่ไว้ใจได้จะเป็นเหมือนกรอบป้องกันภัยให้กับเรา พวกเขาจะสามารถให้คำปรึกษา ช่วยเหลือ และสนับสนุนเราได้ในยามที่เราต้องการ การมีเพื่อนสนิทหรือ mentor ที่เราสามารถพูดคุยและปรึกษาปัญหาได้อย่างเปิดใจ สามจุดห้า พัฒนาความเข้มแข็งทางจิตใจและความเชื่อมั่นในตัวเอง เมื่อเรามีความเข้มแข็งทางจิตใจและเชื่อมั่นในตัวเอง เราจะไม่หวั่นไหวต่อคำพูดและการกระทำของคนอื่น เราจะสามารถตัดสินใจได้อย่างเด็ดเดี่ยว และปกป้องตัวเองได้ การฝึกสติ การทำสมาธิ หรือการพัฒนาทักษะต่างๆ จะช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจของเรา สามจุดห้า หากจำเป็นให้ถอยห่างจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ บางครั้งการพยายามแก้ไขความสัมพันธ์ที่เป็นพิษอาจไม่เป็นผล หากเราตระหนักแล้วว่าความสัมพันธ์นั้นกำลังทำร้ายเรา การถอยห่างออกมาอาจเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพื่อรักษาความสุขและสุขภาพจิตของเรา จงมีสติและปกป้องพื้นที่ปลอดภัยของตัวเอง ครับ ภัยจากพวกหอกข้างแคร่เป็นสิ่งที่ทุกคนอาจต้องเผชิญในชีวิต การตระหนักรู้ถึงลักษณะของพวกเขา การสังเกตสัญญาณเตือน และการมีกลยุทธ์ในการรับมือและป้องกันตัวเอง จะช่วยให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างปลอดภัยและมีความสุขมากขึ้น ขอให้ทุกท่านมีสติในการพิจารณาความสัมพันธ์รอบข้าง สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเอง และจงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองนะครับ เพราะบางครั้งภัยที่อันตรายที่สุดก็คือภัยที่เรามองไม่เห็น วันนี้สตินำทางขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและปลอดภัยในชีวิตนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป สวัสดีครับ